สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แม่ตายแทนได้ กานต์ เคลื่อนไหว หลังเสือออกโหนกระแส ลั่นแม่ทำเพื่อลูก ขอโทษลูกทั้งสามคน จากกรณีดราม่าระหว่างกานต์ วิภากร โพสต์เดือด ต่อว่าดรีม แฟนสาวของเสือ ลูกชายตัวเอง ด้วยถ้อยคำรุนแรง ถึงปมเงินทอง สมบัติของหายในบ้าน ทั้งสมุดธนาคาร บัตรเครดิต เงินสดสกุลต่างๆ พร้อมกับทวงรถคืนจากลูกชาย ก่อนที่เสือพร้อมแฟนสาวและกวาง ลูกอีกคน พร้อมทนาย เดินทางไปศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง เพื่อปรึกษาขอให้ศาลคุ้มครอง ต่อมาเสือและดรีมมาออกรายการโหนกระแสเพื่อชี้แจงถึงเรื่องราวทั้งหมด ยืนยันไม่ได้ขโมยเงิน ยี่สิบ ล้าน ยันแฟนสาวไม่ได้เป็นเด็กไซด์ไลน์และอยากให้ทุกฝ่ายพูดคุยให้จบลงด้วยดี ล่าสุดกานต์ วิภากรโพสต์ไอจีพร้อมภาพเสกและเสือตอนเด็กระบุคำว่า ลูก เราแพ้เขาตั้งแต่รู้ว่าท้องแล้ว ทำไมกานต์จะต้องสู้กับลูก แม่คนนี้ทำทุกอย่างเพื่อลูกมาตลอด ทุกคนทราบดี ถ้าจะทำร้ายหรือฆ่ากัน คงไม่อยู่รอดจนถึงทุกวันนี้ อยากทำอะไรก็ตามสบาย ถ้าไม่มีมือที่สามสี่ห้า ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย ทุกอย่างแทบไม่มี สมบัติเป็นชื่อของเราเองเลย หาได้เท่าไหร่ก็ให้ทุกคนเท่าๆกัน แต่การเลี้ยงผิดตรงที่ทำงานหาเงินมากเกินไป ขอโทษนะ ลูกทั้งสามคน แม่ตายแทนลูกได้ ไม่ใช่เป็นแค่คำกล่าวลอยๆ สำหรับกานต์คือเรื่องจริง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ